คัดจมูกยังไม่หายเลยนะครับ ก็นะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมอีกแล้วให้เจมส์หรือ Hot Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอฝากคลิปรีวิวไว้อีกหนึ่งคลิปด้วยฮะเป็นการรีวิวค้อน teleport นั่นเองนะครับเป็นค้อนเวอร์ชัน dark นะที่ผมได้สุ่มในช่วงไลฟ์เมื่อคืนนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้ดูการสุ่มก็สามารถไปดูไลฟ์ได้เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงท้าย stream สุ่ม2 ID เลยนะครับ ผมสุ่มราคาเนี่ยอยู่ที่ 9,600 เพชรนะครับก็คือเกือบหมื่นเพชรนั่นเองสับค้อน teleport อันนี้นะ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเซต ตามนี้เลยนะครับ ใส่คู่กับของทางด้าน Dimension รองเท้านินจานะครับ แล้วเป็นหมวกไทเทเนียมเนาะตัวละครที่ผมจะมาใช้นะครับ ก็คือจะเป็น Evo ไดลิสนั่นเอง จะเล่นเซต combo 1นะครับ ที่เป็น combo ปั่นๆนะครับ ไม่เน้นชนะ แต่เน้นแบบว่าสนุกนะครับ มาดูกันว่าเซตเนี่ยที่ผมจัดไปเนี่ยจะสู้คนอื่นได้หรือเปล่านะฮะส่วน Dimension เนี่ยก็เป็น Dimension ที่ผมเปิดได้มาเลยนะครับ ส่วนใครที่เปิดได้มาเนี่ยก็ลองมาอัพเล่นตามที่แบบ ผมใช้ดูในคลิปนี้ดูได้นะเผื่อจะดีนะ <laughs> มาดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไงตาแรก โอ้ยตาแรกก็เจอมีเมียเลยเหรอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แต่เล่นคนแรกครับยังไงจังหวะนี้
และเล่นเป็นคนแรกลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ดูกันนะครับเพื่อนๆผมเนี่ยจะทำ one turn kill ได้หรือเปล่านะ และที่ผมใส่มาเนี่ยมันสามารถทำ one turn kill ได้นะเพื่อนๆนะครับ
ตาฉันแล้ว
และ รู้สึก <laughs> ไม่มีอะไรออกเลยเดี๋ยวนะ เหมือนจะมีรองเท้านินจาออกอยู่นะครับ ปึ๊บ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เปลี่ยนไป
11
ยังฮะยังไงปึ๊บค้อนเด้งครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ไม่ชั่นติดนะ ว่าเรามาตรงนี้กันดีกว่าปึ๊บ
แล้วเริ่มก่อนที่เรา
ได้ยินเสียงเฟซ
ที่ที่จะยอม
เด้งขออภัยด้วยนะครับผม เผลอเปิดเฟซไว้โอ้โหเกือบ one turn kill นะเพื่อนเกือบแล้ว
Double 12
ต้องบังคับมีเมียนตัดครับแล้วโดดครับโอ้โหดีที่ไม่ขังเกือบแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ก็เสี่ยงตายเหมือนเดิมเซตนี้ผมไม่มีการตายนะเพื่อนๆถ้าโดนแบบว่าขังก็คือตายเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ
4
เซตนะ แต่ประเด็นคือมันทอยกากมากผมงงว่าทำไมมันทอยกากจังนะยัดก็อัญมณีเต็มที่นะฮะ ทอย5กับ3ได้หมดเลยเนี่ย โหเรียบร้อยโดนขังชัวร์เลยเพื่อนๆ น่าจะแตกว่ะ เรียบร้อยครับโดนช้อนหลุม
เก็บไว้ใช้ทีหลังสร้างแลนด์มาร์ค
<laughs>
ใช้การ์ดป้องกันใช้การ์ดป้องกัน
ตัดการ์ดไหมเนี่ยไม่ตัดนะ ยังได้อยู่นะเพื่อนๆ
2
เราก็ ว่าขายเมืองก็ได้นะมันไม่ได้แย่นะขายเมืองไปเลย
ไม่นะ
เราไป หาเมืองข้างหน้าเนี่ยเบิ้ล10ด้วยครับจังหวะนี้ไง
10
ปึ๊บปึ๊บ โดดครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ผมว่าทำ one turn ได้เนี่ย
เมื่อนายเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
จบได้เนี่ย จบได้ปะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เหมือนจะจบได้ปะเพื่อนๆคิดว่า สุ่มสร้างหน่อย
ตาฉันแล้ว
อีกที่เดียวเหรอ ชิบหายแล้วทำไงถึงจบได้ไหมเนี่ย ไม่มีการตายด้วย สามได้ไหม
เมื่อนายเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ปึ๊บ โอเคไม่มีอะไรออกนะครับ
Double 2
คือตอนนี้ผมเล่นลำบากอะนะ มาดูกันว่าผมจะชนะหรือเปล่านะเซตนี้เนี่ยเป็นเซต เขาเรียกไงเซต one turn ได้แบบค่อนข้างง่ายเนี่ยครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะ
Double 2
เป็นหมวกไทเทเนียมนะครับอุปกรณ์เขียนแบบ dimension รองเท้านินจาแล้วก็เป็นค้อน teleport ครับก็คือเวอร์ชัน dark นั่นเองความสามารถของค้อน teleport เนี่ยจะเป็นเมื่อก่อสร้างเนี่ยจะมีโอกาส 45% นะครับย้ายไปยังตำแหน่ง ที่ว่างแบบสุ่มแล้วก็เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันเนี่ยจะเป็นการสร้าง landmark 100% นะอัตโนมัติเลยนะครับก็คือ เป็นแบบ skill ประมาณแบบว่าเอาไว้ป่วนมากกว่าอะไรเงี้ยเน้น CC มากกว่าเนี่ย หลอนเกตไหมนะน่าจะโดนไหม สองก่อนแล้วกันนะครับ
2ตาฉันแล้ว
มีเงินสร้างนะ
5
5
เสี่ยงดวง เลือกจุดหมายปลายทาง
ไม่มีเงินนะ มีเมียนเขาแปลงร่างอยู่นะก็คือต้นเกมอ่ะผมพลาดตอนที่ผมทอยกากมากนั้นเพื่อนตัวละครของผมเนี่ย
10
มันยัดมาเต็มก็จริงแต่แบบมันทอยมันไม่รู้อะไรอ่ะ แต่ผมลองดูตาหน้าแล้วกันนะตานี้อาจจะแบบผิดพลาดนิดนึงนะครับในการทอยนะ
เสี่ยงดวง
ส่วนใหญ่เซตที่เขาใส่กันจะเป็น มีจี้กันตาเนี่ยแต่ผมเนี่ยคือจะเล่นแบบเป็นเพียวๆล้วนๆเลยนะฮะก็คือจะบางมากเซตเนี้ย แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละนะครับเซตนี้มันก็ดีแหละ ถ้า skill มันติดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะนะ
เสี่ยงดวง
โอ้ อ่ะติดป้องกัน dimension ผมเนี่ย สร้าง landmark จังหวะนี้ขังไม่ขังนะ อยู่ที่แล้ว แต่ติดป้องกันนะครับป้องกัน dimension เท่าไหร่อ่ะ40นะ
7
และ7ครับ เลือกที่จะขังนะผมว่า ต้องลองดูตาหน้าเพื่อนตานี้มันอาจจะแบบ
เสี่ยงดวง
ไม่ดีอะไรอ่ะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เออ อารมณ์ล้มละลายเลยกันนะ
ไม่นะ
เพราะ turn แรกผมเปิดมาดีกว่าเนี้ยแต่มันเปิดมาแบบเสียอะไรเงี้ยเออ เปิดมาเสียเลยอ่ะเอาใหม่นะเอาใหม่ อีกครั้งหนึ่งครับ คือผมไม่เจอโดนก๊อปปี้ตามเนี่ยก็ดีแล้วนะโอ้โหมีโดน การเดียนด้วยไอ้เหี้ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
แล้วก็ที่ยิงระเบิดอะ
ได้เล่นเป็นคนแรกลูกเต๋าเลย
เล่นลำบากแล้วตานี้ ตายแล้ว
เข้าสู่ arena Double 12
ปึ๊บ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่ะยังไงมาดูกันนะ เจอกับอัสลันครับเป็นเซตนี้ด้วยนะเป็นเซตที่แบบว่ามาฆ่าแบบสายอย่างผมเลยอะ
12
skill เนี้ยมาดูกันว่าจะออกดีหรือเปล่าปึ๊บ รองเท้านินจาจะออกนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่อนออกครับรอบนี้
ตาฉันแล้ว
ปึ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตีได้ไหม ตีแล้วแบบว่าสุ่มสร้างแล้วก็ของออกได้ไหมปึ๊บ
4 สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วติดครับ เหมือนจะ
สร้างแลนด์ มาร์ค
Super Dimension จะออกนะเพื่อนๆโหโดนยิงคือจบเลย
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ปึ๊บ ยังไง
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเดี๋ยวปิดเกมได้ไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โหโดนป้ายสี ไม่น่าเป็น landmark เลย โดนป้ายสีเลยจบเลย อ่ะ12ไปฮะ
12
ค้อนเด้งไหม ปึ๊บ ไม่มีอะไรออกนะครับรอบนี้ เอาเลยครับอัสลันเขาจะเล่นยังไงนะแล้วเลือกที่ double 10มาฮะ turn แรกก็ไม่มีอะไรนะครับ มันแบบ เป็นป้องกันอะ
พื้นที่ถูก
โดดไหม ไม่โดดนะ ถ้าเบิร์น2น่าจะติด
3
ไอ้นี่ผมนะครับถาวันนะอ่ะติดถาวันนะแล้วโดนขังครับยิงระเบิดไปก่อนหนึ่งทีเพราะว่าผมสร้าง
สร้างแลนด์มาร์ค
landmark นั่นเอง แล้วจังหวะนี้ทอยเบิร์น2ไปก่อน
2
จริงๆจะทอย4นะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ Double สี่
มันค่อนข้างปวดมากเลยเพื่อนๆเห็นปะเซตผมอะ
เศษที่จะอยู่
ถ้ามันเล่นแบบว่าขำๆอะนะลองไปเล่นดูได้นะเซตนี้ ตรงนี้แล้วกันเราจะได้แบบสุ่มสร้างได้ด้วยนะแล้วก็ลุ้นค้อนให้มันออกด้วยฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
และ
ตาฉันแล้ว
8โอ้โหออก8ซะงั้น ยังไง และสุ่มสร้างจบไปที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอ้โห เซตอย่างนั่นเลยอ่ะ มันมากครับเพื่อนผมสนุกมากจริงๆนะหลังจากที่ผมรอค้อนมันค่อนข้างเนิ่นนานนะครับในที่สุดก็ได้แบบทำ combo ที่ผมคิดไว้สักทีหนึ่งนะ จริงๆแบบว่าค้อนเนี่ยเล่นกับตัวละครอื่นๆเนี่ย ได้หลายตัวเลยนะครับ แต่มาเล่นกับไดลิสเนี่ยมันก็จะเป็น combo กับสุ่มสร้างต้นอ่อนแล้วก็มาเล่นกับ Dimension ดีครับเคลื่อนย้ายอีกเล่นกับรองเท้านินจากับเมอร์อีกอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นเซต combo ที่แบบ มันเล่นสนุกอ่ะมันเล่นสนุกอ่ะก็คุ้มค่าในการที่รอคอยมากครับ 9,600 เพชรก็ถือว่ายิ้มอยู่นะฮะเดี๋ยวไว้รอดูวันศุกร์แล้วกันว่าจะเป็นเว้นอะไรครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆลองเอาไปจัดสรรแล้วก็ลองเล่นดูได้นะครับเส้นนี้ไม่มีการตายเพียวๆล้วนๆนะครับถ้าทอยคนแรกแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มีการวิกหรือว่าอะไรเนี่ยคุณจบเธอได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามีเนี่ยผมก็คิดว่าถ้ามันสุ่มสร้างต้นอ่อนสวยเนี่ยก็จบได้เช่นกันนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆเป็นการรีวิวแบบเพียวๆจี้ค้อนนะครับน่าจะรู้แบบว่าคุณสมบัติกันแล้วนะครับโอเคขอบคุณมากจริงๆนะครับที่เข้ามาชมนะ